สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีวัดมอสเฟตเบื้องต้นนะว่าดีเสียเนี่ยเขาวัดกันอย่างไรครับ มอสเฟตที่ผมจะทำการวัดก็จะเป็นชนิด E-mosfet นะครับ เพราะว่าเป็นมอสเฟตที่ได้รับความนิยมสูง และก็จะใช้เป็นแบบ N Channel นะครับ โดยเครื่องมือที่ผมจะทำการวัด ผมขอใช้เป็นมัลติมิเตอร์แบบเข็มละกันนะครับ เพราะว่าเราสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ง่ายๆ และผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้อยู่แล้ว มัลติมิเตอร์แบบเข็มให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งย่านวัดโอห์ม จะเป็นโหมด R คูณหนึ่ง หรือว่า R คูณสิบ ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย และก่อนการวัดมอสเฟตเพื่อนๆควรจะเข้าใจคุณลักษณะเบื้องต้นของมอสเฟตกันก่อนนะครับ นั่นก็คือขาของมอสเฟตส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะเรียงขาเป็นแบบนี้นะครับ นั่นก็คือขาที่หนึ่งจะนับจากซ้ายมือไป ก็จะเป็นขา gate ขาที่สองก็จะเป็นขา drain ขาที่สามก็จะเป็นขาซอส และมอสเฟตในระหว่างที่เราทำการตรวจวัดเนี่ยอาจจะมีไฟค้างที่ขา gate อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องคลายประจุไฟที่ขา gate ออกก่อนทำการวัดทุกครั้ง การคลายประจุเราก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้วัสดุที่เป็นโลหะช็อตทุกขาเข้าหากันแบบนี้ครับ พอเราเข้าใจตรงส่วนนี้แล้วเรามาเริ่มการวัดมอสเฟตกันได้เลยครับถ้าเรามาดูที่สัญลักษณ์ของมอสเฟตตรงนี้เราก็จะเห็นว่าขา gate เนี่ยมันลอยละล่องอยู่ มันไม่มีส่วนที่สัมผัสกับขาอื่นใดๆเลยครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ถ้าผมเอาเข็มมิเตอร์มาแตะที่ขา gate และวัดกับขาซอสและขา drain นะ เข็มสเกลจะต้องไม่ขึ้นนะครับ เข็มมันจะต้องไม่กระดิกไปไหนเลย และถ้าผมสลับสายสเกลมันจะต้องไม่ขึ้นสักครั้งเช่นกันครับ ถ้าของเพื่อนๆวัดได้แบบนี้เหมือนผม ก็ตีว่าให้ผ่านสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็มุ่งหน้าไปยังขั้นตอนการวัดต่อไปได้เลยครับ แต่ถ้าสเกลมันขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่ง ก็แปลว่ามอสเฟตตัวนั้นมีรอยรั่วที่ขา gate หรือขา gate ตัวนั้นช็อต ก็ฟันธงได้เลยนะครับว่ามอสเฟตตัวนั้นมันพังครับ ต่อไปเนี่ยเรามาดูขา drain กับขาซอสกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูที่สัญลักษณ์มันจะไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันอีกแล้วครับ แต่ถึงแม้มันไม่ได้เชื่อมต่อถึงกันก็จริง แต่ตัวมันนะก็ยังมีไดโอดแฝงอยู่ มันจะต่อค่อมอยู่ระหว่างขา drain และขาซอสในลักษณะขั้วแคโทดของไดโอดชี้ไปทางขั้ว drain แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะวัดเหมือนไดโอดทุกประการเลยครับ นั่นก็คือขึ้นครั้งหนึ่งไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง และอย่างที่ผมบอก ก่อนทำการวัดก็ให้เพื่อนๆเนี่ยช็อตขามอสเฟตซะก่อน เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเราเอาไดโอดเนี่ยมางอขาแบบนี้ครับ และมันก็จะวัดก็คือขึ้นครั้งหนึ่งไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง ถ้ามอสเฟตของเพื่อนๆนะวัดได้แบบนี้เหมือนผม ผมก็ถือว่าให้ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ แต่ถ้ามันขึ้นทั้งสองครั้งก็หมายความว่านะขา drain และขาซอสเนี่ยมันช็อตถึงกันครับ ก็แสดงว่ามอสเฟตตัวนั้นเสียครับ ทีนี้เราจะมาวัดแบบ trig on กันต่อเลยนะครับ การวัดแบบ trig on มันก็เปรียบเสมือนเราจำลองการ bias ให้กับมอสเฟตถ้าเรา trig on ผ่าน ก็แสดงว่ามอสเฟตตัวนั้นสามารถนำกระแสได้ อย่างที่เพื่อนๆรู้นั่นแหละครับ ขา gate ของ mosfet มันต้องการเฉพาะแรงดันไฟบวก เพราะฉะนั้นผมจะใช้ไฟ สาม โวลต์จากมัลติมิเตอร์ โดยเอาเข็มมิเตอร์สีแดงแตะกับขา S แล้วก็เอาเข็มมิเตอร์สีดำแตะที่ขา gate ประจุไฟบวกก็จะไหลเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ แตะแล้วยกก็จะเป็นการ trig on ค้างเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆยังนึกภาพไม่ออก ตอนนี้มัลติมิเตอร์มันก็เหมือนแบตเตอรี่หนึ่งก้อน ที่มันป้อนไฟบวกให้กับขา gate แบตเตอรี่ก้อนนี้ก็จะสร้างสะพานอิเล็กตรอนระหว่างขา drain และขาซอสตรงนี้ให้มันเชื่อมต่อถึงกันครับ และถึงแม้ว่าเราจะตัดกระแสตรงนี้ออกไป แต่สนามไฟฟ้าก็ยังคงค้างอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถทำการวัด และการวัดไม่ว่าเราจะวัดสลับขา drain หรือขาซอส ยังไงยังไงนะ มันจะต้องขึ้นสเกลทั้งคู่แหละครับ ด้านหนึ่งนะก็อาจจะขึ้นสเกลมาก อีกด้านก็อาจจะขึ้นสเกลน้อย อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ หรือว่าถ้าขึ้นค้างแล้วกระดิกลง ก็ยังพอใช้งานได้อยู่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมก็ให้ผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ และเพื่อให้มันสมบูรณ์นะครับ เราจะต้อง trig off ให้มันด้วย การ trig off ก็ทำได้ง่ายๆนะ เพียงแค่เอาเข็มสีดำนะมาแตะที่ขาซอส และก็นำเข็มสีแดงนะมาแตะที่ขา gate แตะแล้วยกเหมือนเมื่อตะกี้นั่นแหละครับ แค่นี้ก็จะเป็นการ trig off แล้ว เมื่อเรา trig off เสร็จแล้วก็กลับมาวัดขา drain กับขาซอส หรือขาสองกับขาสามใหม่ มันจะต้องขึ้นครั้งหนึ่งไม่ขึ้นครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ผมให้ผ่านกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ถือว่า mosfet ตัวนั้นดี mosfet ตัวนั้นสามารถทำงานได้ดีอยู่ครับ สำหรับการวัดมอสเฟต ดีเสีย ผมขออธิบายไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้ใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลวัดให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ